ลุงกับเมียลุงนี่นะ นับวันนี่มันจะอู้บ่เข้ากั๋นไปติ๊กๆ แต่ก่อนนี่เข้ากั๋นจะดี เข้าตึงเมื่อคืน เข้าตึงเมื่อวัน ฝนตกอี้ก็ซ้ำเข้า <laughs> เข้าตี้ว่านี่ก็คือ เข้าอกเข้าใจ๋กั๋น จะไปกึ๊ดเลิก บ่าเดี่ยวนี่มันบ่ใค่เข้าอกเข้าใจ๋กั๋น อู้อะหยังก็บ่ใค่ฮู้เรื่อง วันนี้ลุงไปกาด เมียลุงก็โทรตวยหาบอกว่า ขอซื้อกระติกข้าวมาหื้อกำ ลุงก็ไปเซาะถามซื้อกระติกข้าว ไปถามคนขาย คนขายก็บ่ฮู้จักกระติกข้าว บ่มี ไปเซาะร้านไหนก็บ่มี บ่มี ลุงก็เลยปิ๊กมาบ้าน ปอกองไปบ้านเถิงปุ๊บ ลุงก็บอกว่าบ่มี เมียลุงมันก็ด่าลุงแหมเมาะ บ่มีจาใดเนี่ย เนี่ย เป๋นกระติกเนี่ย เนี่ย กระติกเนี่ย กระติกข้าว โอ้ นั่นเต๊อะ เปิ้นฮ้องว่ากระติกน้ำแข็ง ว่ากระติกข้าวไอ้นี่เนาะ เออ ถ้ามันบอกลุงแต่แรกว่าเป๋นกระติกน้ำแข็งมันก็ได้แล้วอะ อันนี้มันว่ากระติกข้าวอะ ลุงไปถามคนขาย คนขายก็บ่ฮู้เรื่อง เปิงอะมันบ่ได้สักเตื้อ เนี่ย กำอู้มนุษย์คนเฮานี่นะ มันแปลกนะ ลุงก็มาเป๋นกำกึ๊ด กึ๊ด กึ๊ด หลายเรื่องหลายราวขนาด หลังคาบ้าน หลังคารถ ฝาหม้อแก๋ง เออ แปลกก่อ บ้านเนี่ย อยู่ตังบนมันเป๋นหลังคา บางทีหม้อแก๋งมีฝาเนี่ย เขายังบ่ฮ้องว่าหลังคาหม้อแก๋ง แม่นก่อ ฝามันต้องอยู่ตังข้างก่ะ ฝาบ้านเนี่ย ฝาเฮือนเนี่ย ฝาห้องน้ำเนี่ย มันอยู่ตังข้าง อันตี้อยู่ตังบนก็ต้องเป๋นหลังคา บางทีฝาหม้อแก๋ง ฝากระติก มันไปได้ว่าไปอยู่ตังบน มันยังบ่อยู่ตังข้าง งงเนาะ กำอู้คนเฮานี่เนี่ย บางทีมันอู้ง่าย มันฟังยาก อย่างวันนั้นก็อะ เมียลุงบอกว่า อันเอาน้ำพริกหื้อกำมอ อยู่หลังตู้เย็น ลุงก็ไปอันเซาะผ่อตังหลังตู้เย็น จักตู้เย็นออกมาไปผ่อตังหลัง มันก็บ่มี เออ เป๋นว่าน้ำพริกวางอยู่บนตู้เย็น เมียลุงมันอู้บ่ถูก มันต้องว่าอยู่บนตู้เย็น บ่ใจ้หลังตู้เย็น ถ้าตังหลังก็อย่างหลังบ้านเนี่ย เฮาก็ไปตังหลังปู้นน่ะ เออ นี่เฮาว่าหลังตู้เย็น เฮาก็ไปจักตู้เย็นออกมาเซาะหา มันก็บ่มี สุดท้ายเฮาผิด เออ กำอู้คนเฮานี่นะ แปลกเหมือนกั๋นเนาะ ไปเซาะป๋าหลิม ได้ป๋าหลิมตั๋วเมื่อเอี้ย หาว่าป๋าหลิมหลวง บ่ากองหันจ๊างมา จ๊างตั๋วเพ่อะ หาว่าจ๊างน้อย จ๊างเกิดใหม่ตั๋วเมื่อเอี้ย หาว่าจ๊างน้อย บ่าตี้ป๋าหลิมตั๋วเมื่อเอี้ย หาว่าป๋าหลิมหลวง งืดกับกำอู้คนนี่นะ มันเป๋นแต่ลุง ก็ว่าเป๋นแต่เมียลุง ลุงบ่เข้าใจ๋